เรื่องแรกเนี่ยคือบอกว่าวิธีเดียวเนี่ย ที่เราจะเป็นอิสระในชีวิตได้ในเชิงของการยึดติดอยู่กับเรื่องที่ไม่ควรจะยึดเนี่ย มันคือการให้อภัยคือผมคิดว่าทักษะการให้อภัยเนี่ยเป็นทักษะที่เราไม่เคยถูกสอนมาเท่าไหร่หรอกแต่ว่าผ่านกระบวนการในชีวิตเราจะพบว่าไม่มีอะไรเลยนะที่เราจะทำได้เพื่อให้เรามีความสุขมากที่สุดเท่ากับการให้อภัยแน่นอนมันไม่ง่ายแต่ว่ามันต้องฝึกคือมันมีเหตุการณ์แล้วกันนะในชีวิตผมช่วงนี้ที่ต้องการการให้อภัยมากๆนะครับบางทีก็เวลามันคิดได้ปุ๊บอ่ะมันก็จะรู้สึกเบารู้สึกสบายขึ้น ครับเรื่องที่สองคือว่าในบรรดา สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราสามารถจัดการกับความยุ่งเหยิงของวันได้ช่วงนี้ผมยุ่งมากยุ่งแบบเครียดด้วยนะคือมันมีเรื่องเข้ามาเยอะมากวิธีการเดียวที่จะทำให้เราสามารถจัดการเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยคือเราต้องเอาตัวเราอ่ะให้รอดก่อนในความหมายก็คือว่าเราต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะครับเหมือนที่เขาประกาศบนเครื่องบินนะเวลาใส่หน้ากาก